สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคได้เดินทางมาที่วัดป่าดอนเจดีนะครับ เพิ่นก็ตั้งอยู่บ้านแก่งพะลือชัยนะครับแอดมินก็บ่เคยแวะจักเทื่อ เพราะว่าแต่ก่อนก็บ่มีพระมาจำพรรษานะครับตอนนี้กับปู่ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้นะครับ เพิ่นก็เพิ่งได้มาจำพรรษาอยู่ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับท่านผู้ชม แอดมินก็เลยได้แวะมากราบปู่นะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าปู่เพิ่นให้ตัวเลขโชคลาภงวดที่แล้วนะครับ แอดมินก็บ่รู้จักหรอกว่าเพิ่นให้ตัวใดแต่ว่าได้ยินเพียงแต่ชาวบ้านเพิ่นบอกว่า ปู่ลองไปถามปู่นะปู่เพิ่นให้ตัวเลขโชคลาภอยู่แอดมินก็เลยมาถามนะครับในมื้อนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะว่าปู่เพิ่นให้ตัวเลขโชคลาภตัวใดเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภที่มีรางวัลนะครับในงวดวันที่16พฤษภาคม2564นะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคกันไปเด้อครับเด้อ ก็อยากให้ท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้นะครับให้โชคโชคมันๆนะครับในงวดวันที่16พฤษภาคม2564เนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางผู้ใดมีโชคลาภ กับตัวเลขของปู่ วัดดอนเจดีนะครับ อยากมาร่วมทำบุญกับปู่กะแวะมาได้นะครับเนาะเพิ่นก็อยู่บ้านแก่งพลือชัยนะครับ
งวดแล้วว่าซั่นพ่อยันลุงหอมว่า
มันก็งามกับมือเลยเนาะ
7งวดแล้วว่าซั่น
ครับ
นั่นมันงามกับมือเนี่ยว่าเป็นหยังบ่เหี่ยวบ่หยังเลย
งวดนี้
จักงวดแล้วก็แม่
7บ่ลุง7แล้วว่าซั่น7อันว่างันหลวงตาเฮาก็บอก สวยๆซ้ำนี่ล่ะประมาณลูกก็โทรมาแต่ขอนแก่นไปถามเลขให้แน่
พอเฮาย่างได้
แม่บ่ได้เข้ามาตรงๆเลย18เราบอกว่า
ครับ หลวงตาบอก
นี่ล่ะหลวงตาผู้นี้ล่ะจ้ะองค์นี้ล่ะ อันแม่บ่ได้เข้ามา
โอ้เที่ยวน้องเจ้าของ
ก็เลยผ่านไป
ค่ะ
แต่ว่างวดเพิ่นก็ได้ละได้ล่ะว่าสั่นถามหลวงตาเฮาเป็นหยัง
อนุญาตเด้อหลวงปู่ทายแบบคุยกันเป็นหยังบ่เธอคนอยากเฮ็ดบุญนำค่ะ
เดี๋ยวเขาเจ้าอยากสร้างอยากอันนั้นนั่น
เออ อยู่บ้านไหนก็
อยู่บ้านมหาชัยนี่ครับผู้แก่บ ครับ
บ้านที่มึงอยู่กันนะ
ครับ
อยู่นี่ล่ะค่ะไกลไปไกลมาทุกมื้อ ก็จังว่าคือบ่เห็นอันนั้นเนาะค่ะ
เราออกอยู่ว่ารถคันว่างานนี้กลายไปแล้วยังกลับมาอีกสนาม เบิ่งข้างหน้ารถก็ยังรถ อยากลงทั้งขมวงครับ
ค่ะ
อ๋อนึกว่าญาติพี่น้องครับ ครับ
ไปหายายแดงบ่หันอยู่
ไปหาแม่แดงครับไปหาแม่แดง
ครับไปหา
โอ้อันเพิ่งเฮ็ดอันใดอันดนปานใดแล้วก็ค่ะนี่กุฏิอันปูนี่นะ
ได้4 ปีตั้งโค้งไว้
4 ปีที่แล้ว
แม่น
ตั้งโค้งไว้
ไปอยู่พุ่นได้กลับมาเฮ็ดใหม่ให้มันแล้ว
แต่ก่อนนั้นหลวงปู่ก็อยู่นี่เห็นบ่
อยู่นี่สถานก็ เจ้าภาพทั้งสารคามบ่ไม่แอบให้ตีผ้าตีหยังให้ หลังนั้นสาร
ค่ะ
ปฏิบัติ
ค่ะ
แม่ให้ประเทศให้ได้แล้วก็ได้ ลงทุนโยมมาม่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รักษาการแทนอาจารย์เพิ่น
อื
ได้
ม
กลับมา คือว่าจะตั้งโตอยู่นี่เลยนะ
ครับ
เป็นแนวอื่นอยู่
ค่ะ
หลายอย่างอยู่ดอกก็เพิ่นอยากเฮ็ดแต่มันหักคือว่าน่ะมันแห้งเนาะแห้งน้อย
ครับยังขาดปัจจัยนะปู่เนาะครับเนาะ
ยังท่านแต่ขั้วสายบุญก็อยู่ไกลบัดนี้สายบุญที่เคยเห็น
ครับ โอ้
อยู่ชัยภูมิมันง่ายอยู่นะว่าจะโทรไป
ครับ
บอกว่า15มื้อมาครั้งนึงแล้วเขาก็มาทำบุญเรื่อยๆแต่ก็สร้างหลายอย่างอยู่
ครับ
ไฟนี่หลวงตาเพิ่นใช้ไฟรัฐบาลได้ใช้ไฟ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ค่ะ
โซลาร์เซลล์
ครับ
โอ้ค่ะ
28แผงแบบเม็ดกว้างเม็ดกว่า2 เมตรนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถังน้ำก็เฮ็ดขึ้น4อัน ชั้นละ4หน่วย
ค่ะ
160,000
ค่ะ
ก็ปั๊มน้ำขึ้นใส่ได้สบายบ่ได้ใส่ของนั้น
โซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลย
ไฟก็ใส่เซลล์อย่างเดียว
โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์นี่สิใช้งบประมาณเท่าไหร่ค่ะ
มัน โอ้รวมแล้วมันเตรียมเขา300,000กว่า
ครับ
อ๋อโซลาร์เซลล์
รวมว่าทั้งถังน้ำทั้งหยัง300,000กว่ากับนี้เจ้าภาพ
เกี่ยวกับไฟกับน้ำแม่นบ่เจ้าค่ะแล้วก็ถังน้ำบ่
เกี่ยวกับไฟกับน้ำแม่นนะ แล้วก็มาเฮ็ดพญานาคขึ้นอีกอาจารย์เพิ่นว่าท่านปู่นั่นก็ท่านกลับมาช่วยเหลืออีกแล้วว่าท่าน
ค่ะ
เขาได้หัวมันยาว79 เมตร
ค่ะ
อยู่ชัยภูมิบ่ครับ
แต่ อยู่ตำบลบ้านดอนอำเภอภูเขียว
อ๋อครับครับ
โอ้ยแต่ก่อน
บ้านห่าง
อยู่อำเภอ
ปู่อยู่
สูง
ภูเขียว
ภูเขียวแต่ก่อน
แม่น
ก่อนมาก่อนกลับมานี่
บ้านห่างสูง
ค่ะ
อยู่ภูเขียว
โอ้
ได้กลับมาเนี่ยเขาขึ้นหัวด้านหน้าก็ดีแต่ว่ามันยางเอาเหยียดเงา
ค่ะ
แบบโค้งโค้งโค้งปวดเต่งขึ้นแบบของที่ใหญ่ขึ้นเลยนะ
ครับ ครับครับ บ่แม่นลำตัวยาวไปบ่แม่นเนาะครับเนาะหมุนขึ้นโค้งขึ้นเลย
บ่ ม้วนขึ้นในพังหนองสา
ครับ
ในหนองสาป่าก็ได้แต่ว่าป่าชนิดเดียวป่าสวายขี่กันขึ้นทั้งบ้านอาหารทุกอาหารไปจอนซ่อนแต่น้ำตำป่ากินบ่เป็น
ค่ะ
ไปก็บ่อยาก
โอ้บ่แม่นธรรมดาเนาะแต่ก่อนไกลมารถเป็นห่างๆบ่กล้าเข้ามาค่ะหลวงปู่ บัดนี้มาให้มีคนเพิ่นกำลังก่อสร้างอยากเข้ามากราบ ปู่อยู่ก็เลยวาจั่งซี้ค่ะ
อันนี้เจ้าภาพคนหนึ่งเจ้าภาพใหญ่อยู่หัน ปู่สมพงษ์ บ่ได้เอิ้นแล้วเราหาเอาลูกน้องเรามายาวๆมาโลด
ค่ะ
ปีนี้งด ผ่าป่าเพราะว่ามันโรคโควิด
โควิดติดโควิดเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็โทรมาบางทีก็โอนแต่ต่างมา จะละ50,000 60,000ก็มาเฮ็ดให้เพิ่นเห็นได้จริงเนี่ยบ่ใส่วันไป เฮ็ดเพิ่นได้จริงขึ้น
เอาเงินมาใส่เพิ่นทำบุญมาเท่าไหร่ทำเฮาก็ทำหมดบ่ปู่
ทำ คืออยู่นี่แหละเฮ็ดนี่
ค่ะ
โยมก็ ซอยกระเบียงก็ บ่ต้องให้หลวงตาเทแล้ว
ค่ะ
ถ้าพ่อคืองบหลวงตาคิดไว้หลวงปู่คิดไว้ประมาณ 3,600 นี่แหละวะ24กองกอง150นี่
ค่ะ
เขาก็เอาตามมาถวายแล้วก็เอาส่งคืนเขาไปซื้อมาเลยเป็นอุปกรณ์มาเด้อซื้อมาได้
ครับ เอาเป็นอุปกรณ์มาเลยนะหลวงตานะ
อุปกรณ์มาได้สบายดีมันจะบ่ยุ่งกัน ง่ายกับน้อง
ข้างนอกได้ปูแล้วบอกค่ะปูอันคิดข้างในบ่นะ
ทั้งอันสาบทั้งนั้นสาบแบบมืออื่นปูกระเบียงนี่นะปูให้
กระเบื้องนะมีแต่ข้างในได้มันบ่ปูข้างนอกข้างในอันนี้มัน
ข้างนอกก็คิดพ่อมาไว้แล้ว
โอ้
ชาติมันก็สิเอากระเบียงที่เหลือน้อยๆแน่ๆมาปูดอก
อ๋อค่ะ
ที่มันเหลือ เจ็บปู ฟุตบาทไม่หยังมันเหลือ มันทันดีหม่องอยู่เลยงุ่มเฮ็ดไป
ปูขออนุญาตถามเลยค่ะมีตัวเลขโชคลาภอยู่บ่
เนี่ยได้ยินข่าวว่าปูงวดเดี๋ยวก็จังหวัด
มันบ่คือแต่เก่าเลย
บอกให้แฟนคลับฟังแหน่
มาลุงมาลุงอยู่วัดเนี่ยมันธรรมดาที่
ค่ะ
ปล่อยออก งวดมันนึงให้มันผิด งวดก้อนให้59 69มันมาออกแต่ละคือแต่ละตัว งวดมันนึงเพิ่นให้20กับ13ก็คือคนละตัวคือเก่า
3กับ8เขาเจ้าก็ว่าตัวเดียวกันแม่นบ่ปู
งวดนี้ บ่แม่นบอกเลขได้ละ
ครับ
เจ้าค่ะ
อาเสียบ่ถือเพิ่นสิว่าปู
ได้ยินเขาเจ้าเว้าให้ฟังก็เลยมา
หลวงตา เลขล่างก็จะเป็น80เลขบนก็จะเป็น77ว่ะ877
ค่ะ
877ครับ
877
หลวงตาฝันหรือว่า
คือว่าเกี่ยวกันกับคนในเม็ดนี่แหละ
โอ้นิมิตเนาะครับ
เขาอธิษฐาน
ครับครับ
เขาจะพบหยังอยากเห็นหยังก็อธิษฐานให้เกี่ยวความนิมิตเขานอนนี่แหละ
ครับ
มาในรูปแบบว่าคือจะเป็น77เป็นสิสาม
งวดนี้บ่ครับ
877งวดนี้
เป็น877
เป็น877
ครับ
877
เลขล่างจะเป็น80
ล่าง80บ่ปู
นะ
อ๋อเพิ่น3ตัวเพิ่นว่า877ล่าง80
เลขอันเบิ่นเนาะ77เนาะปูเนาะ
เลขเบิ่น อันนี้แม่น้องตาแกล้งบอกเด้อยังถามก็บอกไปตาม
ครับตามที่นิมิตฝันเนาะน้องตาเนาะครับ
หลวงอันตาเพิ่นฝันนะคะท่านผู้ชม เป่าสู่ฟังซื่อๆเพิ่นบ่ได้บอกหรอก
บอกทุกฟัง
ค่ะ
ถูกต้อง
ตอนนี้เพิ่นกำลังอันสร้าง กุฏิอยู่
หลวงตาเพิ่นกับเพิ่งมาอยู่ไหมเนาะ
ค่ะ
มาจำพรรษาใหม่ได้จักมื้อก็ครับ
2 อาทิตย์กว่าๆนี่
2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ
ถึงมาแต่เขาเคยอยู่นี่
ครับ
องค์มันองค์ก้อนนั่นผมเคยมาส่งไม่ออกเพิ่นอยู่องค์นี้เพิ่นไป
เพิ่น ไป อยู่แล้วพระหมีอยู่ขอนแก่นเพิ่นอยู่ที่แรกนะ เพิ่นกับผู้สร้างเนี่ยหนีกับเพิ่นก็มาอยู่แทนไปหลวงตาก็มาพอดี
ค่ะ
มาอยู่นี่
ค่ะ
ผมมาเมื่อนั้นว่าให้ไปแล้วแม่ไปไส ว่าไปวัดป่าผมก็เลยมาส่งใส่
อ๋อ
คุณไม่ออกเขาเจ้าสิมาจาก
อืมอันนี้เขาเอิ้นวัดปานบ่
วัดป่าน่ะต่อไปมันเป็น
วัดป่าเขาเจ้า
อ๋อ
วัดบ้านเพราะว่ามันเขาพัฒนาขึ้น
เขามาพัฒนาขึ้นแล้ววัดนี่ก็สิ
จุดท่องเที่ยวขึ้นเขาที่
ค่ะ
เป็นอันนั้นแล้ว
แต่ว่าเขาบอกว่าจะพอแตะต้องแล้วท่านเรื่องดินเรื่องดอนเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะมาจัดการเองว่าท่านจะดัดแปลงเฮ็ดเป็นยังไงล่ะ
เฮ็ดให้ดูดี
เฮ็ดให้ดูดีว่า
เพราะว่ามันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเจ้าค่ะปู่
นั่นแหละเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไป
อันนี้มันเป็นตำบลหมู่มุ่นบัดนี้เขาเจ้าจกบึงใหญ่ให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
มันสิเป็นท่องเที่ยวบ้าน
อันนั้นเขาเอิ้นบึงอีหยังก็พ่อที่เขาจกนั่น
บึงพระลานไส้
บึง
บึงพระถาไส้บ่
บึงพระลานชัยบ่
พระลานไส้แต่โบราณเลยแต่ก็เห็นมันอยู่ในป้ายบึงพระถาไส้
ค่ะ อ๋อ
พอผ้าทอถุงสระอาน
ก็เลยเปลี่ยนอันเป็นนั่นจักหน่อยบ่
นะ อันนี้หลวงตาก็โทรไปขออาจารย์ไว้ละโซลาร์เซลล์แบบพ่วง50คูณ50ขอเพิ่นมา3ดอก ขอเพิ่นมา 3ดอก
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าบ่ยากหรอกว่าท่านจะมาติดรอบตัวนี้
เขียนเฉลยให้ ทางวัน มันได้สอง
ได้นำเลข
โอ้ยเพิ่นอันเว้าสู่ฟังอันเพิ่นนิมิตฝันเนาะ
อืม
ปู่เพิ่นนิมิตฝันเพิ่นได้บอกให้ฟังนะครับ
ปู่เพิ่นนิมิตฝัน ปู่วัดป่า
เพื่อผู้ใดมีโชคลาภอยากร่วมทำบุญกับปู่จังซี่แหม่ปู่เพิ่นก็
เออ
เพิ่งมาจำพรรษาอยู่ใหม่เพิ่งได้2 อาทิตย์นะครับ
ค่ะ โอ้ยก็อยากทำบุญนำนี่ล่ะปู่เอ้ยแวะลงมากอะค่ะเพิ่นมีโอกาสได้ร่วมบุญนำปู่เนาะ
อืม เออ
ผู้ใดมีโชคมีลาภกับปู่อยากร่วมทำบุญหรือว่าบ่มีโชคมีลาภแต่อยากร่วมทำบุญกับปู่ก็มาได้ด้วยครับเพราะว่าก็เอิ้นบ้านหยังบ่ครับเขตบ้านหยัง
เป็นบ้านแกง
มันแก้งเนาะครับเนาะ
บ้านแกง
แก่งพระลือชัยเนาะ
นั่น
โอ้ยเพิ่นยังสิถมดินอีกอยู่อันนี้
ผม
ที่ถมอีก
อันนี้มันก็สิบ่ต่ำบ่ปู่คันถมดินนั่น
บ่ทันปรับ
ใช่
มันสิต่ำได้นี่
มันก็มีปัญหาอยู่แต่ว่าขอพวกอันไว้ว่าคือว่าโครงการของเขามันยาวอยู่ดอกเฮ็ดให้มันแล้วพอได้อยู่ซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
จังอุ้มไปก็ได้ท่านเขาว่า
โอ้เพิ่นก็สิได้ยกขึ้น
แม่น
ปู่ครับเมื่อกี้ผมลืมยังก่อน788ป่ะ
877
โอ้877
877
เลขดัง80ความฝันดอก
8ครับนิมิตฝันของปู่เนาะครับเนาะ
แม่น
877
เพิ่นก็สิถมสูงๆไปสิเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ตั้งแต่อยู่วัด บ้านผมนี่ก็ยังสูง
เออ
เห็นบ่
ค่ะ
บ้านหนองไผ่ใกล้ๆ
เออ
ย่างไปมาหาสู่กันได้เลยมันไกลเนาะ
จนน้ำไหลเข้าไป น้องอุปสา
เออเออ
จังว่าสิแก้ไขอยู่เยอะนี่
มันแตะกอนมันอ้อมพูนเนาะอันนี้เรา
เฮ้ย
ใกล้ๆนึงเฮ็ดถนนไป
โอ้เฮ็ดถนนไปวันนี้ครับ พอเขาพุ่มดินแล้วเขาก็จะเอาหินเอาหยังมาลงให้มันก็สิเที่ยวง่ายนะมันใกล้
เที่ยวง่ายเออเที่ยวง่าย
ไปง่ายมาง่าย
ต่อไปปู่สิได้เฮ็ดพญานาคแล้วสร้างพญานาคแล้วเบิ่งแล้ว
กูก็อยู่นี่ลาดสร้างนี่ให้มันเจริญ
มันพญานาคนี่สร้างประจำนี่เรากัน การราคากันเองไป สร้างเองขึ้นหัวแล้ว
ขึ้นหัวอยู่ไสปู่
อันนาคอยู่ดอนอยู่ที่นั่นละดอนมาจากคนหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
นั่งประทับแล้ว
อยู่อำเภอภูเขียวนะครับเนาะ
อำเภอภูเขียวอยู่ตำบลบ้านดอน
ครับ
บ้านห่างสูงบ้าน
อันนี้เอิ้น
ปูก็เลยก็สั่งเลยนะครับเนาะเริ่มไปแล้ว
ปู
เริ่มไปค่อยเฮ็ดไป
อันนี้เอิ้นว่าจังไดก็ค่ะ
ครับ
เขาได้จากทำบุญไปนะ
ครับ
ตามแห้งเจ้าของ
ครับ
เอิ้นเจดีย์ เขาเอิ้นว่าชื่อว่าวัดดอนเจดีย์วัดดอนเจดีย์นะ
วัดดอนเจดีย์
อ๋อซื้อวัดได้บ่ครับวัดดอนเจดีย์ครับ
ชื่อวัด เพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่ที่
วัดป่าวัดดอนเจดีย์บ่ค่ะ
ดอนเจดีย์
แอดมินกับพานมาตลอดท่านผู้ชมจะว่าแบบมันหกนะบ่กล้าเข้ามา
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของปูนะครับ
จังว่าบ่มีไผอยู่แต่ก่อนก็บ่มีอีหลีเด้อเนาะปู่เนาะ
แม่น
ปูที่วัดดอนเจดีย์นะครับ เป็นวัดเก่านะครับเพิ่น
กายมานี่ก็คือว่ามี
ปูเพิ่นกะเพิ่งมาจำพรรษาได้ประมาณ2อาทิตย์นะครับ
พระอาจารย์อยู่หลวงปู่เพิ่นก็อยู่อีหลีค่ะท่านผู้ชมก็เลยแวะเข้ามานะคะ
นี่ก็เป็นตัวเลขนิมิตฝันของปูนะครับเป็นเลข 877นะครับ กับ80นะครับ
อันนี้เพิ่นกำลังสร้าง
ตัวเลขของปูอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ
กุฏิหม่องอยู่อาศัยเนาะ เพิ่นไป
ในงวดวันที่
ความ
อยู่ชัยภูมิ
16
อยู่
มาหลายปีเพิ่นก็เลยกลับมาอยู่หม่องเก่าที่ปู่เพิ่นเคยอยู่นะคะท่านผู้ชม
พฤษภาคม 2564 นะครับ แอดมินกะเสนอเป็นแนวทางให้เด้อครับเด้อ
นี่แหละบริเวณวัด
การลงทุนมีความเสี่ยง 100%กะ ก่อนจะลงทุนให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินกะขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะกะก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ จงโชคดีมีโชคลาภนะครับ กันทุกคู่ทุกคนเด้อครับเด้อโชคโชคมันๆสวัสดีครับ